ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จำเป็นต้องเขียนนะครับ
โอเค
คือแบบพสน2นะครับแบบพสน2นะ คำร้องขอมีบัตรประจำตัวพนักงานเจ้าหน้าที่ดังนั้น เราจะเขียน3ใบคือพสน1 1.1 และพสน2นะครับใน1ชุด เพื่อส่งข้อมูลให้กับ เจ้าที่ในการออกบัตรประจำตัวนะครับ
เอาไว้ที่เดิม
เขียนอะไรลงไปบ้างนะครับตามข้อมูลที่เขาถามไว้ข้อมูลพื้นฐานข้อมูลเบื้องต้น
ที่ใหม่ที่ใหม่ ที่ใหม่ เขา
ลักษณะ
ส่งมา
การแต่งตั้งนะครับ ได้รับการแต่งตั้งเป็นพนักงานเนื่องจากว่านั่งอยู่นี่ ใหม่ทุกคนนะครับก็ติ๊กช่องแรกครับ หรือใครที่เคยอบรมมาแล้วบัตรหมดอายุใช้ตัวเดียวกันครับ นะครับก็ติ๊กช่องที่2ทำบัตรหายก็ติ๊กช่องที่3ลักษณะอย่างนี้เป็นต้น นะครับ นะดังนั้นเจ้าหน้าที่ถึงเน้นย้ำให้ทุกๆคนตรวจชื่อและนามสกุลเพราะถ้าวุฒิบัตรผิดไม่ตรงจะถือว่าเป็นคนละบุคคล นะครับก่อนที่จะลงเป็นวุฒิบัตรในวันพรุ่งนี้ชื่อและนามสกุลการสะกดการัน ต้องเป๊ะนะครับถ้าไม่เป๊ะท่านจะเสียสิทธิ์ทันที นะครับดังนั้นเวลาเจ้าที่เรียกตรวจท่านดูดีๆนะครับอย่าไปดูชื่อคนอื่นดูชื่อเรานะครับ นี่คือเป็นสิทธิประโยชน์ของเรานะครับอ่ะตัวต่อมาที่มีความจำเป็นต้องใช้ ตัวไหนไม่ใช้ผมจะข้ามนะครับอย่างแบบพสน3เนี่ยเป็นการเก็บข้อมูลจะเป็นของศึกษาธิการจังหวัด
มันเหงียนขึ้นมา
เราจะไม่ได้ใช้นะครับ เราจะได้ใช้จริงๆคือแบบนี้ครับแบบพสน5ได้ใช้ทุกครั้งในการออกปฏิบัติหน้าที่ นั่นก็คือการสรุปผลการปฏิบัติงาน นะครับอันนี้จดไว้เลยครับพสน5ต้องใช้
นี่ไงนั่นแหละ
นะ ที่เราให้ฟังว่าออกไปในลักษณะใดแผนปฏิบัติงานปกติ
โดนอยู่นะครับ
เขตเรามีการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับพสนปีละ3ครั้ง
ลงแผ่นล่าง
ก็เป็นแผนปกติสพฐมีคำสั่งให้ออกปฏิบัติหน้าที่งานลอยกระทงหรือวันวาเลนไทน์ก็เป็นเทศกาลและวันสำคัญ หรือนายอำเภอขอความร่วมมือว่ามีงานงิ้วประจำปีให้เจ้าหน้าที่พสน ออกปฏิบัติหน้าที่ร่วมก็ติ๊กบูรณาการอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือถ้ามันมีเคสอื่นๆก็ติ๊กอื่นๆได้นะครับแล้วก็ระบุ ข้อมูลลงไปนะ อีกตัวหนึ่งที่มีความจำเป็นต้องใช้นะครับแบบบัญชีลงเวลาหรือแบบพสน 5.1 กระโดดนิดหนึ่งนะครับ นะ ไปทำงานกี่คนจะต้องลงลายมือชื่อ นะครับไป10คนก็ลง10คน ถ่ายรูปสแกนเก็บไว้เพราะเวลาส่งผลงานจะต้องเอาตัวนี้แนบด้วย นะครับว่าไปทำงานจริง นะครับ ถ้าใครไม่มีตัวนี้แนบจะถูกตัดแต้มนะครับ ต้องแนบแบบพสน 5.1 เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาเก็บไว้นะครับณสำนักงานเขตหรือศูนย์เสมารักษ์ประจำอำเภอก็ได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับว่า สำนักงานจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงต่อนะครับ
อย่าลืมเอาลูกใส่ได้แค่ไหนนะ
ตัวต่อมานะครับพสน 6 นะครับ
อ๋อครับแต่ว่ามันต้องแต่งมาเพราะถ้าแต่งมันขึ้นหลายน้ำ
แบบสรุปข้อมูล นักเรียนที่ไม่เหมาะสม นะครับอันนี้ถ้าเกิดกรณีที่เราไปพบนักเรียน หลายๆโรงเรียนรวมกันอยู่สมมติเราไปห้างสรรพสินค้าเจอ3โรงเรียนต้องแยก3แผ่นนะครับ โรงเรียนใครโรงเรียนท่าน ส่งไปยังปลายทางสถานศึกษาที่นักเรียนสังกัดอยู่ นะครับเราจะไม่เอารายชื่อทั้งหมดใส่ไปในแผ่นเดียวกัน เนื่องจากว่าไอ้ตัวเนี้ยอยู่กันคนละโรงเรียนนะครับเขาก็จะไปรู้จักเหมือนเดิมว่าเป็นโรงเรียนนักเรียนคนนี้อยู่โรงเรียนนี้นะครับพสน 6ในกรณีที่พบเจอเด็กส่งตัวเด็กไปยังปลายทางต้องเขียนพสน 6ลงไปด้วยนะครับพสน 7อันนี้จำเป็น นะครับจำเป็น แล้วก็ควรจะมีทุกครั้งในกรณีที่ตรวจพบเด็ก แบบซักถามประวัติข้อเท็จจริง นะครับ ข้อมูลก็เป็นข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นตามรายละเอียดแบบฟอร์ม บันทึกเก็บใส่แฟ้มไว้นะครับพสน 7.1 กรณีที่มีความผิดร้ายแรง ถ้าความผิดเล็กน้อยจะไม่ปรากฏอยู่ในแบบพสนจะมีอยู่แค่ 7.1 ตัวเดียว นะครับ ร้ายแรงจะเป็นอาวุธวัตถุ ระเบิด หรือการพนันยาเสพติด นะครับเราเรียกว่าเป็นเรื่องร้ายแรงที่จะต้องรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ท่านอย่าเพิ่งงงนะครับฟังไปก่อนนะครับพสน 8จะไปพร้อมกับพสน 6ในกรณีที่เราส่งตัวเด็กนักเรียนไปยังโรงเรียนปลายทางที่กระทำผิด นะครับ ไปพร้อมกัน ใครจะเป็นคนลงนาม เป็นพสนของเราที่ปฏิบัติหน้าที่สามารถลงนามได้ทุกคน นะครับเพราะเรามีอำนาจหน้าที่ ครบสมบูรณ์แล้วนะครับ ตัวพสน 9นะครับแบบแจ้งเหตุนักเรียนนักศึกษาประพฤติไม่เหมาะสม9ไม่เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เราจะตักเตือนด้วยวาจาก็จะจบ นะครับจะจบแต่ถ้าใครบอกว่าจะทำเป็นร่องรอยหลักฐานเพื่อแจ้งโรงเรียนปลายทางด้วยก็สามารถทำได้นะครับ แบบพสน10เป็นแบบซักถามแล้วก็รายงานผลนะครับจะอยู่ที่ต้นสังกัดเช่นเขตเช่นศึกษาธิการจังหวัดเป็นต้นนะครับส่วนใหญ่พสนเราจะไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าจะต้องสรุปข้อมูลประจำปีให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ11ที่เราเชิญผู้ปกครองมาพบ นะครับเชิญผู้ปกครองมาพบ นะ ในกรณีที่เด็กน้อยกระทำผิดตามกฎกระทรวง9ข้อ นะครับจะเชิญเป็นหนังสือหรือจะเชิญวาจาหรือจะเชิญ ทางโทรศัพท์ก็ได้ นะครับ มันจะมีแบบพสนให้ ไปพร้อมกับหนังสือนำส่งนะครับ12สรุปข้อมูลเป็นของต้นสังกัดครับเขตหรือว่าสสจ.นะครับ13ตรงนี้ครับใครที่ปฏิบัติหน้าที่ ครูฝ่ายปกครอง ครูฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับที่ได้รับคำสั่งแต่งตั้งโดยตรง ให้เพิ่มพสน13เข้าไปในพสน1 1.1 แล้วก็พสน2ด้วย นะครับ อย่างเช่นโรงเรียนแต่งตั้งให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ครูฝ่ายปกครองเพิ่มตรงนี้เข้าไปนิดหนึ่งนะครับ สุดท้ายพสน14เนื่องจากว่าพสนของเรามีครูเอกชน เข้ามาเป็นพสนด้วยนะครับ14เนี่ยก็เป็นเรื่องของสังกัดเอกชนนะครับสังกัดเอกชนเขาก็จะต้องเพิ่มเติมการรับรองการบรรจุครูนะครับเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเขาได้พิมพ์ลายนิ้วมือไหมนะครับการพิสูจน์ตัวบุคคลนี่คือรูปแบบพสนนะครับที่ใช้งานกันเป็นประจำนะครับถ้าใช้จริงๆนะครับก็จะมี 5 5.1 ครับเป็นหลัก นอกนั้นก็จะเสริมเฉพาะกิจเฉพาะรายไปนะครับ นี่คือรูปแบบพสนที่อธิบายให้ทุกคนได้ทราบแล้วก็หยิบไปใช้ตามความเหมาะสมได้ส่งข้อมูลที่เป็นบทให้ทุกท่านลงไปในไลน์กลุ่มเรียบร้อยแล้วท่านเอาไปสามารถปรับประยุกต์เป็นจังหวัดเป็นเขตเป็นอะไรของท่านได้เลยนะครับเนื่องจากว่าไม่มีรูปแบบตายตัวที่แน่นอนตรงนี้สป.เขาทำขึ้นมาให้แบบภาพรวมนะครับภาพรวมก็ไม่ได้ระบุว่า อาจจะต้อง เขาเรียกว่าเพิ่ม เติมไม่ได้นะครับอย่างเช่นจังหวัดของท่านก็ใช้ ประจำจังหวัดของท่านหรือท่านจะเอาไปใช้ในระดับเขตก็สามารถใช้ในระดับเขตได้นะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นสำคัญของเรื่องหลักสูตรเลยนะครับเรื่องของ ระบบการสื่อสาร นะครับเมื่อเช้านี้ ให้ทุกท่านนะครับได้จดนามเรียกขานตั้งชื่อนามเรียกขานแทนชื่อตัวเอง หลายท่านก็ยังงงๆอยู่เนื่องจากว่าไม่เคยใช้ไม่เคย ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของวิทยุเพราะพสนของเราเนี่ย เวลาไปตรวจนะครับพสนของเราเวลาไปตรวจ เราจะต้องมีการติดต่อสื่อสาร เราจะต้องมีการพูดคุยนะครับในการประสานงานกัน เวลาเข้าพื้นที่ อะไรอย่างเงี้ยมันตะโกนหากันไม่ได้อยู่แล้วเราจะต้องใช้เครื่องมือในการสื่อสารนะครับดังนั้นจะต้องแนะนำทุกท่านเรื่องของการสื่อสารนิดหนึ่งนะครับที่ถูกต้องพสนของเราเนี่ยใช้งานได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับมีใครเคยใช้วิทยุโบราณบ้างครับ มีใครเคยใช้วิทยุโบราณบ้าง หน้าตาแบบนี้ครับเคยใช้ไหมครับ ไม่เคยใช้เคยเห็นตำรวจทหารใช้ไหมครับหน้าตาแบบนี้ เคยต่อไปนี้ทุกท่านจะต้อง ใช้ระบบการสื่อสารนะครับคราวนี้ก็จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่า เราจะสื่อสารกับพี่น้องเป็นวงกว้าง คนละจังหวัดคนละเขตคนละโรงเรียนได้อย่างไร นะครับในกรณีที่มีเหตุหรือออกปฏิบัติหน้าที่ร่วมกัน ดังนั้นเรื่องของการสื่อสารมีความจำเป็นและสำคัญนะครับใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับของเก่ารุ่นโบราณทุกวันนี้ก็ยังสามารถใช้ได้ ของใหม่ที่เป็นในรูปแบบของสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชันหรือแบบ POC ก็สามารถทำได้นะครับนะ ขออนุญาตนำเสนอนะครับการใช้วิทยุสื่อสาร สไลด์นี้ผมไม่ได้ทำเองนะครับเนื่องจากว่าเป็นสมาชิกของนครชัยบุรีนะครับท่านพี่ ชินวงศ์ท่านสนับสนุนสไลด์มาให้นะครับช่วยกันเผยแพร่นะครับช่วยกันนำเสนอนะ ท่านสังเกตนามเรียกขานตัวนี้ดูนามเรียกขานคือชื่อแทนตนเอง นะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่สังกัดสพฐ นะครับสพฐออกรูปแบบมาให้ถ้าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเวลาใช้นามเรียกขานเนี่ยใช้ชื่อโรงเรียนตามด้วยเลข1ต่อท้ายนั่นคือเบอร์1ของโรงเรียนนะ พี่ชินวงศ์เนี่ยแกเป็นผอ.อยู่โรงเรียนบ้านตะกุย นะครับแกก็ใช้คำว่าตะกุย1จบเลยครับรู้เลยว่าคนนี้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะกุยถ้าโรงเรียนนี้มีรองผู้อำนวยการโรงเรียน3คนก็จะเป็นตะกุย2 3 4อย่างนี้เป็นต้น นึกออกใช่ไหมครับนะชื่อโรงเรียนสพฐมีสิทธิ์ซ้ำกันได้ นะครับหากชื่อซ้ำกันท่านก็เปลี่ยนได้ครับตรงนี้เขาไม่ซีเรียสจะไปใช้ต้นไม้ประจำโรงเรียนก็ได้ จะไปใช้อัตลักษณ์โรงเรียนก็ได้ได้หมดเลยนะครับนะอย่างโรงเรียนบ้านหนองปลือเนี่ย ท่านคิดว่าซ้ำกันไหม ซ้ำโรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อมเนี่ยมีแทบทุกจังหวัด ใช่ไหมครับใช่นะครับโรงเรียนบ้านหนองอีแหนบอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับดังนั้นนามเรียกขานเป็นชื่อแทนตนเอง นะครับผมก็เลยให้ทุกท่านตั้งขึ้นมาถ้าเป็นสำนักงานเขตนะครับเป็นบุคลากรทางการศึกษาฉันใช้ชื่อเขตไปเลยครับแต่ถ้าผอ.เขตจะใช้1นะครับอย่างเช่นสพม.สุรินทร์1จะรู้เลยว่าคนนี้เป็นผอ.เขตสุรินทร์นะครับสพม.โคราช4รู้เลยว่าคนนี้เป็นผอ.เขตโคราชแต่ถ้าเป็นบุคลากรทางการศึกษาท่านใช้เลข3หลัก ถ้ามากกว่า100คนต้องเปลี่ยนเป็น4หลักตรงนี้เขาไม่ซีเรียส เพราะบางเขตเขตใหญ่ คนเยอะนะครับต้องขยายตัวเลขไปถึง4หลักนะครับ ใช้ได้หมดหรือโอ้ยยากจริงๆฉันจำไม่ได้ดอกฉันจะใช้ดอกไม้กันละประพฤกษ์444ได้หมดเลยครับขอให้ไม่ซ้ำกัน นะครับเพราะว่าเราต้องรายงานตัวตนชื่อที่อยู่ตำแหน่งจริงไปยังสปนะครับเขาจะเก็บเป็นฐานข้อมูลเดี๋ยวเขาก็แจ้งไปพอตรงนี้ซ้ำนะครับให้อาจารย์เปลี่ยนนามเรียกขานใหม่นะครับอย่างที่ผมส่งลิงก์ให้ลิงก์ผมไม่ได้ทำเองนะครับเป็นฐานข้อมูลของสำนักปลัดนะครับที่ดูแลระบบฐานข้อมูลเกี่ยวกับการใช้วิทยุสื่อสาร POC นะครับเอาง่ายๆสั้นๆนะครับจะไม่ซับซ้อนในเรื่องของวิชาการ นี่ครับเขาใช้งานได้ทั้งระบบมือถือสมัยใหม่แล้ว นะครับได้ทั้ง Android และ iOS ใครที่ไม่ติดไม่ถนัดไม่ชอบถือแบบนี้ดูแล้วมาดูเคร่งขรึมตึงๆยังไงก็ไม่รู้จะเด็กน้อยกลัวก็จะหันมาใช้ผ่านสมาร์ทโฟนตัวนี้เป็นมือถือที่เราใช้งานปกติผ่านแอปพลิเคชันหรือถ้าใครบอกว่ามันไม่เท่ อยากได้แบบนี้แต่อยู่ในร่างของโทรศัพท์เราเรียกการสื่อสารแล้วเรียกเครื่องนี้ว่า POC ถูกต้องตามกฎหมายไม่ต้องขอใบอนุญาตถ้าอย่างนี้ต้องมีใบอนุญาตนะครับอย่างนี้ต้องมีใบอนุญาตนะมีถ้าเป็นทะเบียนของโรงเรียนที่จัดซื้อด้วยเงินงบประมาณก็จะต้องมีหมายเลขรูปพรรณนะครับนะกำกับอยู่ตรงนี้ถึงจะถูกต้องนะครับ นะถ้าไม่ใช่ของโรงเรียนเป็นวิทยุสมัครเล่นท่านจะต้องมีใบอนุญาตมีเลขทะเบียนสมัครเล่นกำกับอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ท่านบอกว่าไม่ชอบแบบนี้เอาแบบธรรมดานะครับเอาแบบธรรมดาผ่านสมาร์ทโฟนหรือผ่าน
จะรู้ได้ไงล่ะ
POC สามารถทำได้ครับท่านมาดูหลักการง่ายๆเลยนะ อันนี้เครื่องโบราณให้ดูนะครับจะไม่บรรยายเยอะเนื่องจากว่าเวลาเหลือน้อยนะครับเครื่องโบราณนะครับเครื่องโบราณก็คือพวกนี้นะครับพวกนี้แหละนะเครื่องโบราณ ใช้ได้ไหมใช้ได้ เร็วไหมเร็วนะครับไปได้ไกลไหม นะครับได้ไม่เกิน 4-5 กิโล นะครับดังนั้นการใช้งานจะใช้เป็นวงแคบๆสถานที่ที่ไม่กว้าง นะครับสถานที่ที่อับสัญญาณดาวเทียมสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์ถึงจะใช้พวกนี้นะครับนะอ่ะกลุ่มหนึ่งครับเชิญครับ ครับให้เอาไปถือโกโก้ครับกลุ่มสองครับเชิญครับ ผมตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับนะ ครับเอาไปถือโกโก้ครับนะ การใช้งานของลักษณะวิทยุโบราณไม่ซับซ้อน มันจะมีคีย์อยู่ข้างๆข้างๆนะครับเราเรียกว่าปุ่ม PPT นะครับ Push to Talk การใช้งานคือกดแล้วพูดนะครับพูดเสร็จแล้วค่อยปล่อย นะครับคนต่อไปก็จะพูดได้ พูดสวนกันแบบ two way radio ไม่ได้ต้องคนหนึ่งรับคนหนึ่งส่งคนหนึ่งรับคนหนึ่งส่งแบบทั้งราชการสมัครเล่นแล้วก็เครื่องสีแดงใช้หลักการเดียวกันนามเรียกขานนะครับที่ผมให้ทุกท่านมานะครับ ให้จดมาจำเป็นต้องใช้เพราะเราจะต้องรู้ว่าเราจะเรียกชื่อใครถูกต้องไหมครับ เราจะคุยกับใครจะสั่งงานอะไรนะครับจะมอบหมายอะไรหรือจะแจ้งงานอะไรนะครับง่ายๆสั้นๆขอตัวแทนกลุ่มที่1ยืนขึ้น1คนตัวแทนกลุ่มที่2ยืนขึ้น1คนนะครับ ครับ ผู้หญิงก็ได้ครับเสียงผ่านวิทยุเขาไม่เห็นหน้าจะหวานมาก นะครับท่านลองยืนขึ้น1คนครับ ครับท่านใดก็ได้ เมื่อวานนี้ผมแจ้งทุกท่านไปแล้วนะช่างภาพประจำกลุ่ม ดำเนินการได้เลยนะครับ ยืนขึ้นครับยืนขึ้นยืนขึ้นเชิญยืนขึ้นครับยืนขึ้นนะครับการเรียก ท่านจะต้องรู้จักสถานีปลายทางซะก่อนว่าสถานีปลายทางเขาชื่ออะไรพี่กลุ่มหนึ่งตามเรียกขานอะไรครับ โนน หนองโนวิทหนึ่ง ที่ปลายทางนามเรียกขานอะไรครับ ดงปังหนึ่งดังนั้นเวลาจะเรียกใครให้เรียกเขาก่อนแล้วตามด้วยชื่อตนเองหนองโนวิทหนึ่งจากดงปังหนึ่งวสองเปลี่ยน ปล่อยคีย์ด้วยครับ พูดเสร็จแล้วปล่อยคนนี้จะตอบได้ครับต้องเอาใหม่ ได้ยินไหมพี่ แจ้งภารกิจเขา วันนี้จะทำอะไร ออกไหมได้ยินเสียงไหม กดแน่ๆพี่ ต้องปล่อยก่อนครับ อย่างนี้คือเรียกการสื่อสาร แต่การสื่อสารผ่านคลื่นไฟฟ้าจะเร็วลองไปทางพี่กลุ่มสุดท้ายนิดหนึ่งนะครับขอตัวแทนสักคนหนึ่งลองดูสลับกับกลุ่ม3กับกลุ่มสุดท้ายดูอยากให้ทดลอง นะครับ ลองดูครับขอผู้หญิงมากก็ได้ วันนี้แจ้งภารกิจทางด่วนนะครับว.4ทางน้ำ เนื่องจากน้ำท่วมนะครับในระบบราชการเขาจะไม่คุยเล่นเขาจะคุยงานนะครับคนหนึ่งครับลองยืนดู นะครับยืนขึ้น ต้องได้ใช้ทุกคนทุกคนจะใช้เป็น นะครับโบราณเผื่อเราไปเจอหน่วยงานโบราณ เขาใช้กันอยู่ต้องใช้เป็นนะครับในกรณีที่ภาคีไก่อย่างที่เจ้านายว่าการติดต่อทั้งมือซ้ายทั้งมือขวา สมัยใหม่อย่างเดียวจะไปเจอหน่วยงานโบราณไปไม่เป็นเขายังใช้รุ่นนี้อยู่เดี๋ยวงงนะครับอ่ะพี่ยืนขึ้น กลุ่ม5พี่นามเรียกขานอะไรครับ พี่ชื่ออะไรหรือนามเรียกขานอะไร บ้านแบง401พี่นามเรียกขานอะไร ยังไม่ต้องกดครับพี่ตอบ ภูคำเบ้าหนึ่งหันหน้าไปหากันครับการสื่อสารนะครับอ่ะพี่เรียกภูคำเบ้าหนึ่งหน่อย จากใคร ตอบรับหน่อยครับได้ยินไหม กดก่อนแล้วค่อยพูดพูดเสร็จแล้วค่อยปล่อย หันหน้าไปทางโน้นครับ ถ้าภาษาวิทยุเราเรียกว่าว2ได้ยินแล้ว ออกไหม โอเคแจ้งภารกิจหน่อย เด็กหนีโรงเรียนแล้วยังไงต่อ จะขอความช่วยเหลือ ไปไม่ไปครับ ไม่ไปหรอกฉันติดสอน ถ้าจะไปก็รับทราบ พี่ได้ยินไหมครับได้ยินอ่ะนี่ง่ายๆสั้นๆแบบโบราณครับเรียกเก็บคืนครับนะ เรียกวิทยุคืนครับ ง่ายๆสั้นๆเนื่องจากพวกเราเป็นข้าราชการนะครับ ได้รับอนุญาตในการใช้นะครับโดยอนุโลมแต่ถ้าจะให้ถูกต้องหน่วยงานจะจัดฝึกอบรมให้ในกรณีที่มีงบประมาณ นะครับดังนั้นผู้ที่จะใช้ในสถานศึกษา ที่พอมีสตังค์ นะครับตั้งงบไว้แล้วก็ซื้อมาลงหมายเลขครุภัณฑ์ตามระบบราชการให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มอบหมายเกี่ยวกับ ผู้ที่มีความจำเป็นต้องใช้ได้ครับ นี่แบบโบราณครับแต่ทุกวันนี้คนไม่ติดแล้วนะครับนะคนไม่ติดไอ้เครื่องแดงๆนี่เคยเห็นไหมครับ เคยเห็นเครื่องแดงๆเนี่ยใครซื้อก็ใช้ได้ เพราะว่ามันเป็นความถี่ประชาชน ซื้อมาปุ๊บมันจะติดใบอนุญาตมาเลย นะครับเอามาใช้งานใช้ช่องไหนก็ได้ คุยเล่นคุยหัวคุยหมอลำคุยงานราชการได้หมดเลยนะครับแต่ท่านจะต้องไปแย่งกับพี่น้องประชาชนที่เขาใช้งานกันเพราะว่าเป็นความถี่ประชาชนใครใช้ก็ได้ ไม่มีเจ้าของช่อง นะครับถ้า ไปแย่งยามก็อาจจะโดนยามด่าอย่างนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะใช้กัน อาจจะได้ยินเสียงโรงงานร้านอาหารอะไรเป็นเรื่องปกติเพราะไม่มีเจ้าของ นะครับนะสามารถใครซื้อมาก็ใช้ได้นะ ใช้ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าตอนซื้อมาครั้งแรกใบอนุญาตติดตัวไม่ต้องมีใบ พกพาใบอะไรทั้งนั้นเพราะว่ามันเป็นเครื่องเล็กซื้อมาแล้วใช้ได้เลยนะครับ มาดูกฎหมายนิดหนึ่งนะครับ นะ เพราะว่า เรื่องของวิทยุทางราชการ แล้วก็วิทยุสมัครเล่น ผู้ที่ไม่ได้เป็นข้าราชการใช้ไม่ได้ นึกออกไหมครับเพราะว่าเป็นวิทยุความถี่สังเคราะห์ประเภท2เฉพาะข้าราชการหรือหน่วยงานราชการหรือผู้ที่ได้รับอนุญาตเฉพาะรายใช้ในราชการเท่านั้น หากเอาไปใช้ในภารกิจอื่นเช่นขายหวยขายยาเสพติดหรือกระทำผิดใดๆก็แล้วแต่ที่กสทช.กำหนดนะครับถูกตักเตือน นะครับในฐานะที่เป็นข้าราชการ 2 อาจจะต้อง โดน ริบใบอนุญาตหรือโดนดำเนินการทางวินัย ดีไม่ดีอาจจะผิดกฎหมายอาญาด้วยเพราะว่าไปซื้อขายหวยขายยาเสพติดกันวิทยุราชการใช้ในระบบราชการเท่านั้น ได้หมดครับทัศนศึกษาเข้าค่าย เข้าเวรประจำวันตรวจเด็กน้อยฝ่ายปกครองฝ่ายกิจการนักเรียนใช้ได้หมด นะครับ โทษ ไม่เล่าให้ฟังไม่ได้ถ้าทำผิดนอกเหนือจากนี้นะครับมีโทษ ปรับ นะครับใช้คำว่าไม่เกิด นะครับไม่ได้รับอนุญาตบุคคลอื่นไม่ได้รับอนุญาตแล้วเอาไปใช้ นะครับเอาไปใช้ความถี่นอกเหนือจากที่กำหนดมาเช่นไป ดักฟังตำรวจตั้งด่านอย่างเงี้ยไม่ได้ นะครับไม่ได้ แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วมีวิทยุก็จะแอบฟังนิดนึงแหละหรือจะตั้งด่านอยู่ตรงไหนฉันจะได้ไม่ไปอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าความจริงไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังพวกเรามีสิทธิ์ใช้นะครับดังนั้นไอ้ตรงนี้ก็ไม่เป็นปัญหานะครับ ต่อมานะครับ เขาไม่ค่อยนิยมใช้กันแล้วนะครับวิทยุโบราณเนื่องจาก1หนัก2ไปได้ไม่ไกล ทุกวันนี้นะครับหันมาใช้วิทยุ POC นะครับวิทยุ POC ก็คือวิทยุผ่านสัญญาณดาวเทียมนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งไปเร็วนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้ทุกคนจะต้องทำได้ น้ำเรียกขานเดี๋ยวผมส่งไปให้ดูแบบสไลด์อีกทีหนึ่งเมื่อเช้านี้ส่งไปให้ดูเป็นเบื้องต้นแล้ว เขากำหนดบล็อกมาเลยนะครับว่าสพทสทจ สช สกร อาชีวะให้ตั้งแนวแบบนี้นะครับ แต่ไม่ตายตัวซ้ำกันเปลี่ยนได้ครับซ้ำกันเปลี่ยนได้ ให้จำไว้นะเมื่อได้ระบบแล้วเราจะรายงานไปที่สปสปก็ยึดของเรานี่แหละครับเป็นหลักว่า เราใช้นามเรียกขานอะไรเวลาเขามีฐานข้อมูลอยู่ที่ส่วนกลางเขาขอความร่วมมือหรือขอความช่วยเหลือนะครับมันจะเร็วขึ้น นะครับมันจะเร็วขึ้นอ่ะต่อไปครับวิทยากรพี่เลี้ยงครับเชิญประจำกลุ่มนะครับวิทยากรพี่เลี้ยงครับเชิญประจำกลุ่มต่อไปเราจะใช้ระบบสื่อสารนะครับ ผ่าน POC หรือผ่านดาวเทียมตราบใดที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต โปรแกรมวิทยุสื่อสารพี่เลี้ยงประจำกลุ่ม นะครับเราจะไปด้วยกันทุกคนนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่จะสื่อสารในห้องนี้ด้วยทำไปด้วยกัน ระบบ นะครับการสื่อสารแบบ cello หรือการสื่อสารแบบ ฟรีนะครับแบบฟรีของสำนักงานปลัดหรือสพฐใช้กันอยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือการสื่อสารแบบใช้สัญญาณเสียงอย่างเดียวนะครับชื่อโปรแกรมว่า Cello Walkie Talkie สัญลักษณ์มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมพูดผิดรูปสี่เหลี่ยมวงกลมสีส้มนี้นะครับใครที่ใช้ Play Store หรือ App Store นะครับก็จะไปที่นั่นเลยแล้วพิมพ์คำว่า Cello PPT Walkie Talkie ไปพร้อมกันนะครับ ท่านกลับไปท่านจะได้ขยายเครือข่ายด้วยทุกคนจะต้องสามารถใช้งานได้นะครับ
เราเสียอยู่แล้ว
พิธีกรพี่เลี้ยงช่วยด้วยนะครับช่วยด้วย PPT Walkie Talkie ครับสัญลักษณ์คือรูปสีส้มๆนะครับตัวนี้ ดาวน์โหลดแล้วให้ติดตั้งเลย ตัวนี้ครับ ติดตั้งเลย ไหนใครติดตั้งได้แล้วมั้งครับ Android ช่วยผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ iOS ก่อนเดี๋ยวผมจะไปเก็บรายละเอียดให้ทีหนึ่ง ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยให้คุณทำตามระบบเลยครับ ทำตามระบบเลยคือ login นะครับ login สมัครการใช้งานจนกระทั่งมันขึ้น3ช่อง ให้เลือกว่าร่วมกับทีมที่มีอยู่แล้ว